อีกหนึ่งสัปดาห์นะฮะวันศุกร์แล้วกับรายการ RaceShow ของเราในช่วงแรกเราก็จะมีสกู๊ปจากพรหมนิมิตล้อแม็กนะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่กับพี่โต้งกนกเทพสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โต้งครับวันนี้ขออนุญาตมาที่ร้านเพราะว่าเราจะพูดคุยเกี่ยวเรื่องของการซ่อมล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของล้อแบบไปเบียดฟุตบาทมา
ครับ
สีตกขึ้นขี้กลาก หรือว่าล้อบุบล้อบี้เพราะว่าถนนเมืองไทยมันค่อนข้างแย่
ฮะ
ฉะนั้นวันนี้เคสนี้นะฮะคุณผู้ชมได้เห็นในขอบนี้เขาเรียกว่าล้อดุ้ง
นี่ ดุ้ง
ดุ้ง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 อย่างนี้ไหมฮะ
นั่นแหละอย่างนั้นเลย
อันนี้น่าจะโดนหลุมมา
ใช่ครับ
ครับ
ตกหลุมมาตกหลุมรัก
หลุมรักเลย อันนี้รักมากนะฮะล้ออันนี้เป็นล้อซิ่งนะฮะที่ใส่รถประมาณแบบ
จัดเต็ม ครับ
VIP หรือว่ารถระดับแบบญี่ปุ่นซุปเปอร์คาร์ได้
ใช่ครับใช่
ล้อใหญ่นะฮะวิธีการซ่อมเนี่ยการดุ้งทำไงฮะ
อันนี้ดัดเย็น
ดัดเย็น
ไม่ต้องใช้ความร้อนเลยฮะนี่ไฮดรอลิกดัดขึ้นมาจบ
จบเลย
จบ
แล้วหน้าล้อลูกค้าไม่ซ่อม
อ๋อหน้าล้อไม่หน้าล้อไม่คดอันนี้
อันนี้งานประกันหรืองานลูกค้าฮะ
คดหลัง อันนี้งานลูกค้าหน้าร้านฮะ
ลูกค้าหน้าร้านซ่อมแบบนี้เท่าไหร่ครับ
ครับผม อันนี้แหละครับก็ประมาณ600 บาทนะ
600 บาทในการดัดเย็น
ใช่ครับ
ใช้เวลาประมาณแค่ไหนฮะ
สักประมาณ30 นาทีก็เสร็จแล้ว
ลูกค้าสามารถรอรับได้เลย
รอรับเลยครับอันนี้
โอ้คุณผู้ชมฮะ
สบายฮะ
คุ้มค่ามากๆเดี๋ยวเราลองคุณผู้ชมครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะฮะในการดัดเราทำการดัดเย็นนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เรียบร้อยในราคาเพียงแค่
500-600 บาทประมาณนี้
โอ้โห นี่ถ้ามาจากรายการ RaceShow ก็ลดราคาอีก
ลดอีก
แถมบัตรอาบน้ำด้วย
บัตรอาบน้ำไม่ให้เก็บเอง
อ๋อไม่อ๋อทำไมดูเกี้ยวนะฮะแต่ช่วงนี้ดูตัวเหนียวนะฮะไม่ค่อยได้ไปไหนครับ
ใช่เนี่ยเหงื่อเต็มไม่หมดเลย
ครับผมถ้าภรรยาดูอยู่นะครับไม่มีผมล้อเล่น
คอขาดแน่เลยกู ตัวใครตัวมัน
เป็นคนรักครอบครัวทำอาหารให้ลูกกินตั้งแต่เช้า
ใช่ แหมดูดีจังเลย
คุณผู้ชมครับดูสิฮะไม่มีรอยเขาเรียกว่าดุ้งอีกต่อไปนะฮะ
ครับ ตอนนี้หาไม่เจอแล้ว
รอได้เลยคุณผู้ชมครึ่งชั่วโมงเท่านั้นใครที่มีปัญหาแบบนี้ต้องโทรเบอร์อะไรครับ
081ครับ6565333ครับ 02 222 6433 จันทร์ถึงเสาร์ครับ
ครับผมช่วงเวลานะฮะทำการตั้งแต่8
กลางวันหน่อยฮะ
โมงเช้า
พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกฮะ
ถูกต้องหลังพระอาทิตย์ตกอย่าโทรมาเหนื่อยฮะ
เหนื่อยฮะ
ไลน์นี่เมื่อกี้ชั่วโมงหนึ่งไลน์มา100 วันนะครับ
ใช่ครับ
เปิดมานี่โอ้โหเด็กทั้งนั้น
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ลูกค้าครับ
ลูกค้าครับผมนะฮะก็วันนี้ขอบคุณพี่โต้งด้วยครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาชมกันใหม่นะฮะกับสปูตพรหมนิมิตในช่วงหน้านะฮะและแน่นอนครับกับรายการ RaceShow ของเราด้วยก็1ชั่วโมงเต็มนะฮะ Speed Channel True Vision 72 ครับ